สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ เมนูนี่สาวอีสานจัดเต็ม นี่ก็ ซาวน้ำข้าวปุ้นดิซาวอย่างก็น้องสาวอีสานนี่ภาคเหนือภาคสภาคอีสาน ซาวข้าวปุ้น
ขนมเส้นเส้นน้ำปลาร้าก็ได้
<laughs> สูตรสาวอีสานนะครับใส่
เอาแบบง่ายๆ
อืมง่ายๆใส่ปลากระป๋องพร้อมนี่ นี่
ใส่มือก็ได้เอ้า เนาะ
อืม กับผัก ถั่วงอกนี่ถั่วงอกฟรีเลยนะครับต้นใหญ่ใหญ่
กินเต็มที่
ปุ่นนะ ใหญ่กว่านิ้วชี้ใหญ่กว่านิ้วนิ้วนะความยาวนะครับเหม็นนี่นะ กับสาวอีสาน เอาน้ำนะมาพร้อมกลมอิ่ม
อืม
บนเนื้อว่ามันนี่ขาดนี่ กับพริกป่นก็สาวอีสานก็กินหน่อมล่อ ใช้พริกป่นหน่อยหนึ่งให้มันเผ็ดๆสาวอีสานกินละ
ร้อย
บะพุงดิ
บัวพอแล้วแซ่บแล้ว
บ่ กับน้ำปลาร้านี่นะครับโอ้ มีแฟนคลับคนหนึ่งเนาะ เอฟ ซี บ่าวเหนือคนหนึ่งเนาะเพิ่นเขียนมาของบ่าวเหนือตลอดนะครับเพิ่นถามว่าน้ำปลาร้า
อืม อืม
น้ำปลาร้าแบบทรงเครื่องแบบที่พี่เขากินนะแบบไหนคนเหนือนะครับนี่ครับน้ำปลาร้านางนางฟ้าเลยครับบอกยี่ห้อไปเลยเนาะ
น้อง หังว่าอยู่เอิ้นแต่พี่ๆหลายที่นี่เอิ้นน้องๆนำเด้อล่ะอ้ายเบาเหนือว่าซั่น
เออแม่นแล้วครับ ทุกครั้งผมเรียกว่าพี่ๆน้องๆเออพี่ๆทุกคนมากินข้าวนะผมเด้อ
อืม
เพื่อนจะดูบ่าวเหนือแกไปเนาะก็เลยบอกน้องๆเอาน้องๆลูกๆหลานๆ
อืม
<laughs> หรือพี่น้องๆเนาะทุกคน
อืม
ที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือนะครับมากินข้าวน้ำบ่าวเหนือทุกๆคนเลยนะครับที่ดูคลิปบ่าวเหนือบ่แม่นว่า
มันมี
อืม
ปลาร้าตานางฟ้ามีไลน์มี Facebook มีอย่างเบิดเด้
นี่
อืมโอ้โหอย่างนี้
โอ้มีไลน์มี Facebook นี่ครับ
อืม
นี่อร่อยบ่าวเหนือว่าอร่อยเลยดูคุณบ่าวเหนือว่าอร่อยมาอร่อยเนาะ มาบ่าวเหนือจะลุยแล้วน้ำหมดเลยหิวข้าวนะเลย ตะกี้บอกสาวอีสานเพิ่มเส้นให้บ่าวเหนืออีกสาวอีสานก็กินหมดหมดทุกครั้งกินสองถ้วยนะ
เรื่องให้เอาไหม
อร่อยบ่าวเหนือว่าเพราะมันมีปลากระป๋องมันจะ มันจะนัวปลากระป๋อง
อืม
มันจะนัวเลย ฮะ โอ้ใส่มือเหรอ
มือค่อยสะใจ
ขี้เกียจล้าง
<laughs>
อืม อืม รสชาติมีเคยเปลี่ยนแปลงเลยเหมือนเดิม อาหารนี่หาเร่งด่วนเลยครับ
อืมขี้ข้านเฮ็ดน้ำยาป้านะ
อืม
ได้กินถึงยำปลากระป๋องได้กินถึงขนมเส้น
อืมบอกคุณได้เลย สอนผมใช่มั้งเขาอะ
อืม
อืมอร่อย อืม
ฮะ
กัสตะไคร้ หอม บอกเลย หอมเลย
อืม
อืมอร่อยแท้ๆเลยนะครับ ที่ทำเส้นมันเขามันเข้าทาพ่อมเนาะ
อืมมันเหนียว
อืม
ไม่
อืม อืมอร่อย ไม่น่าเสียดาย
อืม
รู้สึกว่ามันถูก
เออซื้อซื้อมากินเนื้อย่างอ่ะ
อืม วันนั้นมันถูกก็เลย
มันถูก
ซื้อมาห่อหนึ่งเนาะ
อืม
กลายเป็นเหลือ อำบงนะ โอ้หวานหวาน เฮ้ยไปงะบางครั้งก็บ่ได้กินก็แอมนี่ บางครั้งสาวอีสานกินแต่นี่ตอนเที่ยง อ่าแรงด่วนเนาะ
อืม
เพราะบ่าวเหนือกับสาวอีสานบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปตอนเที่ยงปานใด
อืม
เพราะว่าถ้าทำอาหารตอนแลงนี่ปลูกนี่ก็เอาไว้กินตอนเที่ยงก็มันเหมือนเหมือนกันครับเหมือนซ้ำๆเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ถ่าย สาวอีสานมากระทำนี่ก็ ตอนเที่ยง
ได้กินทั้งยำปลากระป๋องได้กินทั้งขนมเส้น
อืม เหมือนเลยเหมือนเหรอ น้ำหนึ่งเหรอน้ำเส้นน้ำปลากระป๋อง อืม นู่นน่ะ อืม
อืม
อืม บ้านเราทำมีหลีเนาะ
มิว
อืม
ก็มี พี่เพิ่นถามมาอยู่พี่เพิ่นว่าเพิ่นไปลองเฮ็ดคือเฮาเฮ็ดเฮ็ด มันก็เน่าเบิดซั่น มันอุณหภูมิมันสิบ่ได้เนาะเพราะว่าอยู่นี่เป็นเมืองหนาวไอ้ว่าบ่
อืมทำ ทำยากอยู่
อืม
ไปบางเหนือทำไปขายก่อนพี่เขาซื้อคอยซื้อไปกินเนาะ
อืม
ไปบางเหนือศึกษาหน่อยหนึ่งก่อน
ที่โรงงานเฮาเฮ็ดนี่อุณหภูมิมันบ่เคยเกินสิบหกองศาเลยเด้เนาะไอ้ว่าบ่หน้าร้อนก็ช่างนี่จ้ะแต่ถ้าอยู่ในโรงงานเพิ่นจะปรับอุณหภูมิเนาะ
อืม มีเตาโล่คือทำให้อุ่นพร้อม
อืม บ้านเฮาสิบหกองศาก็บ่ได้แล้วไอ้ว่าบ่ กี่องศาบ้านเฮา
ง่ายแซ่บกว่า มันก็คือกันนี่เนาะ
คือกันละ <laughs> เสียหัวแล้วไอ้เนี่ย
หวานดิ
หืม
หวาน
อืม
เหมือนใบเหรอ ยีรา
อืม
เนาะ
อืม ใช่กันอะ
คล้ายกันเลย แต่ใบงาบ้านเขาผมเคยกิน ไอ้เหมือนแบบนี้เลย แต่นี่มันใบงาเนาะ
บ้านเฮาถ้าใบงานที่เพิ่นเอามาเฮ็ดน่ะมัน มันมันเป็นใบขุ่นบ่แม่นบ่
ดิ
มันเป็นขุ่นติ บ่รู้กันเด้อ แต่กี้บ้านแม่เสาก็มีอยู่ต้นหนึ่งบ่แม่นติข้างเราน่ะ
อืม
อืมอันนั้นใบบักใหญ่อะ
นี่มันอย่าง
ไว้ห่างกัน
กูจะหอมอิม
อืม
อืม อืมผมเส้นดี เนี้ย สาวสามมาใส่ปลากระป๋องห้อมมันเลย เข้มข้นเลย แต่มันง่ายง่ายกว่าเราไปทำน้ำยาอย่างว่าน้ำยาปลากระป๋องอืม
อืม เหมือนใช้เวลา
อืม อืมน่าเป็นคนดิ คว้างเลย เมื่อเหนือขอสาวสารท้ายคลิปนั่นหลายครั้งแล้ว สาวสารแบบโกมเหมือนคนอื่นเหมือนกัน
เดี๋ยวสิบ่คืออีหลี <laughs> แม่นบ่ล่ะ เมนูปลากระป๋องเฮามีเด็ดๆอีกตั้งหลายเนาะ ตอนนั้นเฮาพ้อกันอยู่ไต้หวันเนาะ <laughs> มีเมนูปลากระป๋องอีกตั้งหลาย
สาวสาร
แต่บ่าวเหนือไปจีบใหม่ๆเพราะว่ามีเงินซื้อกับข้าวสู่กินดอก ไปอยู่หลายน้ำเดี๋ยวได้กินแต่ปลากระป๋อง
อืม ออกมาสมัยนั้นไปเงินเดือนแปดพันเนาะ
อืม
ว่าหนูได้เงินเดือนแปดพัน เป็นคนไทยกับหมื่นหนึ่งครับไปไต้หวันสมัยนั้น โอ้ได้อย่างแล้วเนาะ
อืม
สาวสารได้กินแต่ไข่ก็ปลากระป๋องกับไข่
แต่เดี๋ยวนี้ไต้หวันก็ได้เงินเดือนหลายแล้วเนาะ แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ แต่ตอน บ่าวเหนือกับสาวอีสานไปนะจ้ะ บ่าวเหนือก็ได้โรงงานบ่ดีดอกเนาะ
อืม
แล้วก็สาวอีสานก็ โรงงานเจ๊ง <laughs> เลยได้มาบ้านก่อนกำหนด <laughs> ดวงดีคักโพด
ลำ นม หวาน ลำใหม่หมดเลยอ่ะแม่ลำแม่
นี่ก็ลามเกาหลีแล้วกลามแม่บดกันหลายมื้อแล้ว
อร่อย เหมือนโอ้บอกบ่ถูกง่ายๆเลยเนาะ ถามว่าเหรอ
อืมเป็นไง
อืม อืม
ฮะ อะไรอย่าง
ตะไคร้แก่ เกือบห้างอืม
ยำรส
ยำไม่ได้ ยำเคี้ยวฮักกันเนาะ แข็งแข็ง อืม พริกปอดออกมาจากเผ็ด
อืม คือขั่วเอง
อืม อืมน้ำเข้มข้นหมดอร่อยอร่อย
อ่ะเรียนตับ
จะได้ในปากบอง
อืม
อืม น้ำเริ่มดัน
อืม แล้วก็กินเนี่ยออกหูดังขึ้นแล้ว อืม
ปวดแขนเลย ใช้ถ้วยเนี่ย เจ็บเนาะ นัวดี อร่อยดี โอ้
โอ้ <laughs>
โอ้ขอโทษด้วยครับ กันไว้ผมไปแล้วอร่อย
น้ำมันลุ่มๆได้ดิเพราะพี่เพิ่นว่า
<coughs> โอ้ย สาวหักนักนักหน้ามุนอุ้มลุ่ม สำลักน้ำเลย
บ่ได้อ้วนแต่อวบ
อวบระยะสุดท้ายครับมัน โอ้ อืมอร่อยน้ำนี่
อืม เอาน้ำเลยบ่อ้าย
กิน หืม
กินน้ำเลยบ่ ยังก่อน
มามา อืม นัวดิอร่อยดิ อ่ะกินบ่
บ่
โอ้สาวสารกินขี้ซ่าไหม
ว่าคืออะไรอยู่เจ๊ก็กินอยู่ดอก
นั่นแหละครับขอบคุณพี่น้องที่ตามคลิปเบาเหนือและสาวสารนะครับ ติดตามคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสาวสาร
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ